ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับ เชิญท่านมาที่ตลาดเกษตรกร นะครับ ซึ่งมีสินค้าการเกษตรทุกอย่างนะครับ บริการท่าน หากท่านต้องการสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัย ให้มาที่ตลาดเกษตรกรอำเภอลืออำนาจนะครับ หากท่านมีงานมีอะไรที่ต้องการใช้ผลผลิตทางการเกษตร ท่านสามารถสั่งจองบอกกล่าวล่วงหน้า พี่น้องเกษตรกรก็จะหามาไว้รอท่านอำนวยความสะดวกให้ท่านนะครับ ท่านลองตามมาดูครับ มากมายเหลือเกินนะครับ สินค้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ100 คนผลิต10 คนขายนะครับ เป็นสโลแกนของเราหลายคนซื้อนะครับ ก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรตั้งแต่การผลิตนะครับ ไปจนถึงการตลาดนะครับ ซึ่งตรงนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถมีรายได้นะครับ จากผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นผลผลิตที่กรมส่งเสริมการเกษตรโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญนะครับสำนักงานเกษตรอำเภอลืออำนาจนะครับ ได้ส่งเสริมให้พี่น้องผลิต นะครับ แล้วก็หาตลาดให้พี่น้องนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ปกตินะครับ ขายทุกวันอังคารแล้วก็วันศุกร์เป็นไงขายดีวะ พอได้ขายอยู่เนาะ
ขายอยู่จ้า
เอา มันบ่พอได้ขายหรอมันยังจักเทือเนี่ย
จ้า
ใส่เบิ่งตังดูหลายๆวันไหนล่ะเนี่ยอ๋อ เต็มเลยเว้ยเต็มกระตาเลย เอา
นี่ก็หมักนี่ค่ะ
ตัวนี้มังมี
ผักขนุนค่ะ อันนี้คือไก่บ้าน
คือไก่ครับท่านที่บริโภคไก่ ท่านไปซื้อทั่วไปก็เป็นไก่พันสามสายเลือดบ้างนะครับ
อันนี้
แต่ถ้ามาที่ตลาดลือนะครับ ตลาดเกษตรกรลืออำนาจไก่บ้าน 100% ไก่แท้ๆนะครับ เลี้ยง อยู่ตาม ใต้ถุนบ้านตามรั้วตามสวนของพี่น้องเกษตรกรนะของแท้ครับ
ทุ่งนาค่ะ
อยู่ในทุ่งนาใช่ไหมตัวนี้อยู่หน้าวะ
ค่ะ
อีกาบ่กินตัว
บ่ค่ะอยู่ประจำไล่เลย
ราคาถูกมากครับ ราคาไม่แพงนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการเยอะก็สามารถสั่งได้นะครับสั่งได้
มีปลาด้วยค่ะปลาสดสด
เอาคือบ่ขังไว้แล้วเนี่ย
เอาบ่ค้างคนกับบ่ไป
เอากระมังเพิ่นก็มีใหญ่ขังอยู่
บ่ค่ะ
ย่านมันเป็นหลงโมเตี่ย
บ่ค้าง จ้า
ปลาสลิดก็มีนะครับปลาสลิดอำนาจเจริญนะครับ อร่อยทุกบ่อนะครับไม่ได้อร่อยบางบ่อเหมือนกับสมุทรปราการนะตัวนี้อร่อยทุกบ่อฮะปลาสลิดอำนาจเจริญ
ค่ะ ค่ะ
มีประเภทสลัด
สลัด
ที่จะบริโภคได้เลยนะครับ บริโภคได้เลย ตัวนี้ทำมือนะครับทำจากมือพี่น้องเกษตรกรนะครับสะอาดปลอดภัยครับ เพราะว่าใช้วัสดุคือผักที่ปลอดภัยนะครับ เชิญเลยนะครับ ตัวนี้มันยังนี่ลาบเป็ด
ลาบไอ้ก้อยเห็ด
ก้อยเห็ดโอ้ย เห็ดบ่มีเลือดกับก้อยได้บัดนี้มาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อึดเลยแนวกินแนวอยู่ กับคนอำนาจเจริญนะครับ ขนมก็มีมักพริกก็มี นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับ ท่าน เบื้องต้นก็คือวันอังคารและวันศุกร์นะครับ ที่เราจะเปิดตลาดนะครับ แต่ว่าต่อไปนะครับ เราจะขยายให้พี่น้องนะครับ มีโอกาสได้ขายแทบทุกวันนะครับ แล้วคอยติดตามแล้วก็ ดูต่อนะครับว่าวันไหนบ้างที่ท่านต้องมาซื้อที่ตลาดเกษตรกร